จั่งซี้เป็นนำหนุ่มอยู่แม่นบ่เขาบ่เห็นเราเดะ มีแต่พวกพันจ่าอยู่น้อยน้อยอายุบ่ถึงถึงถึงสามพวกนั้นสิจอมแดกเราจ่าบ่ปานใดสิบเอกสิบโทสิบตรีเอ้ยจ่าสิบเอกบางคนก็มีจ่าสิบตรีสิบเอกบ่แดกปานใดดอกเออจ่าจ่าสิบเอกเนี่ยมันสิมักแดกเออจ่าสิบเอกแดกดีโอ๊ยตายผู้หมวดนี่ผู้หมวดนี่คือกันเออผู้หมวดนี่ร้อยโทร้อยเอกนี่แดกดี <laughs> ตายผู้กองนี่แดกคือกันผู้กองนี่จอมจอมกวนประสาทอันพวกกวนประสาททหารเลยผู้กองยศยศมันก็บ่หลายปานใดดอกเออมันก็อยากเป็นหัวหน้างานล่ะเอาง่ายซะ <laughs> แต่ว่าบ่ได้ไปจักเที่ยดอกก็บ่ย้ายหนีเนาะหัวหน้านี่บ่มาดอกนั่งดากติดเก้าอี้ปานใดดอกให้แต่ผู้กองมานั่งผู้กองให้ใช้หมวดมาคุมห้องอีกนะอันนี้ความหมายนะนั่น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 เลยหัวหน้าระดับพุ่นเด้อพันพันอากาศตรีอากาศโทพู้นนี่พันเอกพันโทพู้นแหล้วหัวหน้าแหมเลาก็มาบ่อยบ่อยอยู่ดอกบางเทื่อก็มาจั่งซั้นนะบ่ได้อยู่แผนกการเงินนี่หัวหน้าสิมาเดือนเดือนละเทื่อหรือบ่มา <laughs> บ่ได้อยู่แผนกกำลังพลเออบ่ได้อยู่แผนกสรรพาวุธบ่ได้อยู่แผนกอะไรพระราชการนี่ก็คือพวกหาบข้าวเออ <laughs> หมู่ผมคือกันล่ะคนคนนางรองกับเพื่อนนางรองแล้วกี้นางรองนะครับก็ฝากกำลังใจไว้ทางพุ่นเด้อระวังแหน่เด้อก็เมียนก็เมียนช่วงนี้อันตรายนะเดี๋ยวสิฮอดนางรองมาบ่ฮอดดอกบ่แน่เด้อเราต้องระวังไว้โอ้ยแม่นถ่ายคลิปหรือแม่นเฮ็ดหยังผมบ่รู้เนาะเนาะแต่ว่ากับข้าวโอ้ก็แซ่บกับข้าวแซ่บอยู่ในค่ายทหารพวกไอ้ของคือว่าเวลาเขาจัดจัดให้นายแม่นบ่ล่ะนายนายก็ว่าเขานายพลเด้พลเอกเด้ ระดับพลแบบว่าคุมในหน่วยนั่นแหมพลนับไล่ขึ้นไปเลยพลอากาศตรีพลอากาศโทพลอากาศเอกเวลานั้นท่านมาเพิ่นสิมาสำนักงานแม่นบ่ล่ะมาเฮ็ดงานซุมื้ออ่าเพิ่นสิมาพลอากาศตรีอากาศโทเวลาผมเข้าเวรอยู่แม่นบ่โตเวรอยู่ปึ๊บทำความเคารพเลยข้อยตบปั๊บโลดติดหัวปึ๊บ <laughs> เกือบมันก็แบตพังแล้วเสียงดังเสียงดังเลยนะเอาแบบว่าตึกตึกตึกพังเลยนะแต่ว่าบ่รู้ว่ามันฝังเสาเข็มไว้หลายแรง โอ้ยแต่ละคนนี่จะตบดังตบปืนแห้งครับ สุดยอดเสาเข็มผมยอมรับผมไปวัดมาเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ทานอากาศบ่มีดวง บ่บ่มีเสาเข็มหลุดเลยวะตบจนตีนผมผมโปหมด อย่าได้เลย นายพ่นยางมาปุ๊บเนาะเขาก็เข้าลง ที่แรก ปั๊บเขาไปเปิดประตูนายพ่อเร่ก่อน <laughs> ก่อนนั้นมันปฏิว่านะ เปิดประตูไปเดียว ก็จับตัวยืนโยกอกได้พึ่งไหลพายยังของเขาแหละ <laughs> แต่อย่างว่ากัน หัวหล่นๆซะแล้วเนาะ ไปตัดผมใหม่มานี่ มัน มึนหัวหมดเลยครับตัดผมใหม่มานี่ มันเอาจนจำเนาะเขาเป็นทหารใหม่เนาะตรงแดกเขาเป็นทหารแบบว่า รุ่นใหญ่เนี่ยรุ่นใหญ่เนี่ยก็ตัดบ่ตัดเนี่ยก็ก็แล้วนะ เพราะว่าพวกนี้เขาเขาสิรู้จักพวกนายใหญ่ คือว่าเอาพลทหารไปใส่แบบไปหาข้าวหาน้ำให้นายนะ ครับนายนายพลตีพลโทพลเอกเนี่ย เนาะอะไรอยู่ ผมนี่ก็ยังไปซอยหมู่ผมพระราชการนี่บางที่มันบ่มีคน ผมขึ้นไปซอยผมไปซอยหมู่ผม แบบว่า เอาพวก คือว่านายเขาสิมีห้องแบบว่าอย่างดีมันบ่ได้นายพลเนาะ มีห้องห้องกินน้ำกินหยังแม่นบ่ล่ะของเขา บ่เป็นห้องประชุมเด้ห้องประชุมต่างหากเด้อครับ อืมห้องนายเขา เขามีระดับเนี่ย คนยศใหญ่เนาะ เอาแก้วหยังนะเวลาเขากินแล้วบ่ล่ะไปซอยคนแก้วหมู่ผมก็มาล้างบางเที่ยวก็ล้างซอยหมู่ ส่วนมากผมล้างซอยหมู่ประจำนะ มันก็ให้กับข้าวผมมากินไหมกับข้าวเหลือบาดนี้ หมู่ผมคนบุรีรัมย์เนาะ มันใจดีบ่เลยมันก็นิสัยดี แบ่งกัน เพราะมันก็แบ่งแบ่งแบ่งมาปุ๊บผมผมไปเฮ็ดเวียกซอยมันไหม ประจำประจำถึงแม้ผมไปเฮ็ดเวียกมันก็ยังให้ผมกินอยู่ ผมไปนั่งเล่นไหม เคลียร์โทรศัพท์เล่น นั่งเล่น มันก็แบ่งกับข้าวเอาจิล่ะเต้เอาจิ มันก็ใจดี ให้ผมข้าวผมบ่ได้ซื้อดอกแต่ว่าผมกินกินอยู่ในหั้นก็แล้ว กับข้าวนี่หลายเฮ็ดมาบักหลายหนึ่ง ไปแบ่งหมู่ อยู่ในพวกตัดหญ้าแหน่เนาะ เอิ้นว่า แผนกตัดหญ้ามันก็นอนอยู่ในหั้นบางคนก็นอนอยู่หั้น แผนก บำรุง ตัดหญ้าตัดหญ้า มี พลาธิการกรมพลาธิการเออ พลาธิการ การเงินแผนกกำลังพล มันสิมีห้องแหน่บางทีก็มีรองรองเส รองเสก็มีแม่นบ่ล่ะ รองเส แล้วก็ ห้องนาย ห้องนายพล ก็มีพระทหารก็ไปเฮ็ด มี ไล่ลงมาก็ สรรพาวุธบางทีก็มีกรมสรรพาวุธแม่นบ่ล่ะ
น้องก็ถามว่านาอยู่จังหวัดไหน นาอยู่จังหวัดอะไร
อืม ผู้ใดวะ ไผนะ
ตอบกันหน่อยนะตอบหน่อย
อ๋อ ผู้ใด อยู่อยู่จังหวัดอุบลครับ อืม ผมบ่รู้แล้วครับ อืม
อยู่จังหวัดอะไร
อุบลอยู่อุบล
โอเค ก็ไม่ได้ยิน
อยู่อุบลครับ คุยกับไผ ฮะ
จัดสดจัดสด
โอ้
ถ่ายทอดสด
ครับ บาย
เจ้าพี่คนนี้ครับ
โอ้ยเอาไป บาง นี่อ่ะ อันนั้นน่ะอยู่ มันก็สิมีพวก อิหยังอีกวะ หลายมันมีหลายมันมีหลายแผนกแรง ไล่ลงมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็มีปึ๊บปึ๊บ โอ้ มี พวกอิหยังอีกวะ ห้องไอ้กองข่าวเออมันสิมีห้องกองข่าวนำ กขว กองข่าวอิหยังน่ะ สิมีกองข่าวมีพวก คือว่าแหม เออหน่วยงานน่ะผมเรียนรู้เบิดแล้วที่ว่าอยู่ในค่ายทหารเขาเฮ็ดอิหยังเนี่ย กรมพลากรมนั้นกรมนี้ผมรู้เบิดการเงิน ห้องประชาสัมพันธ์ ห้องประชาสัมพันธ์ก็มีพวก ก็มี หมู่บนว่ามันมันก็หลายหม้องเนาะส่วนมากก็ทหารอากาศมันก็สิเฮ็ดแปดแสกแหน่แม่นบ่